เขาที่จากไปไม่ลาสักคำ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเขาคนที่เดินจากไปกันนะคะ ว่าจะตรงกับพลังงานของคุณหรือเปล่าเนาะ พลังงานของคนราศีมังกรออกมาก่อนลำดับแรกนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนราศีมังกรนะคะ สี่ไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม คุณทั้งสองคนอาจจะมีการบล็อกกันด้วยนะคะ หรือถ้าไม่บล็อกก็คือไม่ได้ติดต่อกันนะคะ หยุดพูดหยุดคุยกันไปเลยนะคะ ไม่รู้ตอนนี้ไม่รู้แล้วว่าแต่ละคนเป็นยังไงต่างฝ่ายต่างใช้ชีวิตกันยังไงนะคะ เขาก็ไม่รู้เรื่องของคุณแล้วคุณก็ไม่รู้เรื่องของเขา แต่ก่อนหน้านี้คุณทั้งสองคนนะคะ ความรักเข้ากันได้ดีมากๆนะคะ รู้สึกเติมเต็มให้กันและกัน บางคู่อาจจะถึงขั้นมี plan ในความชัดเจน หรือว่ามี plan ที่จะแต่งงานกันด้วยนะคะ แล้วทำไมอยู่ๆเขาถึงจากไปไม่ลาสักคำนะคะ คนคนนี้เนาะ แล้วตอนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ The High Priestess นะคะ ชีวิตของเขามีความลังเลนะคะ มีความไม่ชัดเจน มีความสับสนในตัวเองนะคะ สี่เหรียญ แปดดาบ ไม่น่าจะดีสักเท่าไหร่เลยนะคะ เดี๋ยวเราดูต่อเนาะเก้าไม้ สิบไม้ แล้วก็ The Sun ดูเหมือนว่าชีวิตของเขาช่วงนี้ดูมืดมนสับสนมากๆนะคะ ทั้ง The High Priestess แล้วก็แปดดาบเนาะ ไม่มีความชัดเจนนะคะ ไม่รู้อนาคตของตัวเอง แปดดาบมีความมืดแปดด้านหาทางออกยังไม่ได้นะคะ ไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหน หรือว่าจะแก้ไขปัญหานี้ด้วยวิธีไหนดีนะคะ อาจจะต้องถึงขั้นควักเงินเก็บทั้งหมดที่มีออกมาแก้ไขปัญหาก็ได้ แล้วก็สิบไม้งานหนักงานยุ่งงานเยอะนะคะ เก้าไม้ก็เป็นภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่แบกอยู่นะคะ หนักหนาสาหัสพอสมควร แต่ว่า The Sun เป็นใบปิดนะคะ เดี๋ยวชีวิตของเขาจะเริ่มดีขึ้นนะคะ The Sun มาหลังสิบไม้นะคะ สิบไม้ก็คืองานหนักงานเยอะแต่เขาจะ handle ได้นะคะ เขาจะจัดการได้ในสักวันเนาะ หลังจากที่เขาจัดการได้นะคะ ชีวิตของเขาก็จะเริ่มดีขึ้น ช่วงนี้ชีวิตของเขาน่าจะมีปัญหานะคะ มีภาระมีหน้าที่มีอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาแล้วก็ยังแก้ไขไม่ได้ ตัดสินใจไม่ได้ เราก็ไม่รู้อนาคตของตัวเอง แต่ถามว่าถ้าในใจของเขายังมีคุณไหม สี่เหรียญเขายังคงเก็บความรู้สึกไว้เหมือนเดิมนะคะ ยังกอดเก็บความรู้สึกไว้เหมือนเดิม กดความรู้สึกตรงนั้นไว้ส่วนลึกๆในใจนะคะ แม้ว่าชีวิตจะยุ่งยากขนาดไหน ตัวเก้าไม้ก็ยังเกาะไว้กุมไว้ ไม่เคยทิ้ง ไม่เคยที่จะไม่คิดถึงนะคะ เพียงแต่ว่าปัญหาชีวิตช่วงนี้มันหนักหนาสาหัสเหลือเกินนะคะ ขอไปแก้ไขปัญหาตรงนี้ก่อน เนี่ยจะเป็นสาเหตุที่เขาจากไปไม่ลาสักคำก็ได้นะคะ แต่เดี๋ยวถ้าชีวิตของเขาดีขึ้นนะคะ เพราะว่าไพ่เดอะซันเป็นตัวปิดเนาะ หลังจากนี้เขาอาจจะติดต่อคุณมานะคะ หรือว่ามีท่าทีอย่างอื่นก็ได้ เดี๋ยวหลังจากนี้อีกสักเดือน เดี๋ยวเราค่อยมาทำคลิปหัวข้อนี้กันอีกทีนะคะ ลองดูว่าชีวิตของเขาจะดีขึ้นหรือยัง แล้วเขามีเกณฑ์ที่จะติดต่อมาไหมนะคะ